เรียกว่าโนนที่มา
จ้ะเรียกโนนสีมา
มันจะมีใบที่มาอยู่
มีเป็นใบสีมา
เป็นใบที่มาเป็นเป็นเป็นหินทรายแบบนี้เหรอ
เป็นคล้ายๆกับวัดเก่านะครับ
ใบที่มาที่ได้มานี่ครับ
อ๋อ
อยู่ด้านหลังยาโมนที่เก็บอนุรักษ์เอาไว้
นี่
ครับ ได้มาจากโนนที่มา
โอ้ผมชอบจังเลยเรื่องประวัติศาสตร์เนี่ยชอบเรื่องเล่า
โอ้ยอันนั้นเอามาไว้นี่ใช่ไหม
ใช่
นี่เออ
ที่ที่พระเบิ่มมามาแต่ก่อนน่ะ
โอเคครับ
นั่นเลย เอามา
เออรู้นี่
อ้าวเดี๋ยว
ไว้ด้านหลังยาโม
เลยว่า
ตอนนี้วันนี้วันนี้ก็ขอบคุณคุณเอ่อผู้ใหญ่อะไรนะ
ผู้ใหญ่
ลืมไป
ใหญ่ประทับ
ประทับปิ่น
ผู้ใหญ่
ปิ่น
สุวรรณ
พิทักษ์ปิ่นสุวรรณ
สุวรรณ
ครับผม
อ่านี่ผู้ใหญ่ไอ้ยนี่ลุง
นี่ผมชาวบ้าน
ชาวบ้านลุง
บ้าน
ลุงอะไร
ชลิตมิตรวิชัย
สลิด
ครับ
ฤทธิ์มิตรวิชัย
สลิดมิตรวิชัยคุณป้า
ครับนี่ ท้องหลาง
ป่าสำห
พ่อ
ป้า
ลาง
ทองสุกป้าสำหลาง
สำราญ นี่ลุง
สำหลางคุณลุงซุก
มามาชมมากราบไหว้นี่แหละ
มาชมมา
วัตถุ
แล้ว
มาชมมาเคย
โบราณ
อาถามความ
มาดู
จ้ะ
ถามท่านนี้กันนะจากที่รู้มาปุ๊บเนี่ย
อย่า
เคยคิดไม่ฝันไหมว่า จะมีของโบราณเนาะร้อยสองร้อยปี เคยเคยคิดว่าจะมีไหมเคยคิดไหม
ไม่เคยคิดนะ
ไม่เคยคิด
ไม่เคย
โอ้ยไม่เคย
ตั้งแต่
แล้ว
คิดนะครับ
เกิดใหญ่มาเคยเคยไหมไม่เคย
ใช่ ครับ
ไม่เคย
แต่นี่พอเห็นปั๊บรู้สึกยังไงจังไหม
รู้สึกว่าโอ
รู้สึกหวงแหนรู้สึกไม่อยากให้เข้าไปหรืออยาก
้ย จ้ะ
ใช่ครับใช่
หรือก็
รู้สึกว่าอยาก
อยากอยาก
ธรรมดา
จะเอา
โอ้ก็
อะไรเงี้ย
อนุรักษ์ไว้ที่วัดนี่น่ะ
ธรรมดาแต่ว่าถ้า
อนุรักษ์
ก็
วัดจันติงน่ะให้เขา
เอาไว้
คือถ้ามันเกิดอยู่นี่ก็
กราบไหว้ จ้ะ
หายอยู่นี่ครับ
ขอให้มันอยู่นี่
ขอให้อยู่นี่
อ๋อ
ผมถ้าไม่เห็นการแกะสลักลวดลายทั้งหัวบัวหัวโ
ใช่ใช่
อืม
คนหอยน่ะ ผมก็คิดว่าจะเป็นเสาธรรมดานี่แหละ แต่ดูการแกะสลักแล้ว
อืม มันไม่ใช่เนาะ
มันก็ทำยากเนอะ
ครับไม่ใช่
เนาะ
คงจะต้องมีที่มา
ไม่รู้เขาเอามาแต่
พอ
ที่ไป
ยังไงได้
ไว้
พอเมโครมันจกหายปุ๊บมันเจอแข็งอะไรแข็งมันก็กึดกึดเอ๊ะไม่ไม่เข้า
อาจจะยาวนาน
เออ
ตะกึด
กึดใหญ่ที่นี่คุด
วันนี้ วันนี้เสนอคำว่าตะกึดภาษาโคราช
เออแต่แบบเมโครมันซองไปแต่ตะกึ
ภาษาโคราช
ลองไปมันแข็งเนาะ
ดตะกึดมัน ทำไมมันดินมันแข็ง
อาจารย์ลอง
ดินมันแข็งเท
อ้าว
เขาเอ้
ว่ะ
มันแข็งเป็นด่านเนาะ
นั่นดูก็ได้ครับ
อะไรครับ
ใช่ที่นี่ก็เลยงัดที่มันแตก
ด่าน
เขาก็เลยโกยเอา
นี่แหละ
พิพิธภัณฑ์ด่านในด่านนอก
ดินเอาดินแล้วก็ไปลองดูว่ามันคือ
เออที่นี่ก็เลย
มีเสาคล้ายๆกันนี่
อะไรอ่ะ
เนี่ย
เนาะ
อยู่จังหวัดไหน
อยู่จังหวัดนครราชสีมาอีกนี่แหละครับ
เนี่ยอยู่จังหวัดดันดันในดันนอก
ด่านนอกด่านในนี่
ด่านนอกด่านใน
อยู่จากไหน
ด้านนอกด้านในอยู่
ด่านคุณทศเนาะ
ด่านทศ
ทางไปด่านทศ
ทางไปด่านทศ
แสดงว่า
เลยน้องสวงไป
มันก็มันจะมีหินแบบนี้อย่างมากนะเพราะเป็นแต่เขาใช่ไหม
ครับ
อันนั้นก็มีครับมีมีอยู่มี
อาจจะเป็นไปได้
ดูดูแล้วสภาพ
แต่สำคัญคือต้องไปดูหัวว่าเขาแกะสลักไกลๆไหม
ใช่ ครับผม
ใช่
ถ้าแกะสลักไกลๆแสดงว่าอาจจะมาจากทิศทางเดียวกัน
จะมา
ครับ
รุ่นเดียวกันนี่เนาะจะเป็นรุ่นรุ่น
อืมเออเออผู้ใหญ่ให้ข้อมูลดีมากเลย ครับวันนี้ก็ขอบคุณทั้งสามสี่ท่านนะครับ เดี๋ยวอาจจะแวะไปเยี่ยมหลวงพ่ออะไรหลวงพ่อ
หลวงพ่อ
หลวงพ่อก้อน
ก็ก่อนเราไปดูยา
หลวงพ่อก้อน
หลวงพ่อแล้วก็
โม
มีเจ้าวัดอยู่ทั้งสองรูปเลยนี่
หลวง หลวงลูก
มรณะ
เจ้าอาวาส
หมด
เจ้าวาด
ขอบคุณคุณลุงคุณ
มรณะ
คร
ป้าครับขัอบคุณใหญ่ครับ
บ
จ้าขอบคุณมากค่ะ
ครับผมอาจารย์ครับ
ครับ